สวัสดีค่ะ วันนี้ออกมาเดินไกลบ้านหน่อย พักนั่งเล่นเปก่อนสักแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวได้ไปต่อ ไปอีกนู้นยาวๆ ไปดูคลองน้ำ <laughs> เป็นไงโคล่าฮะ สงสัยเหรอว่าอะไร เดี๋ยวสักพักมันค่อยไป นอนต่อ อีกสัก10 นาทีค่อยไปต่อเนาะ เดี๋ยวเราก็ไม่มีอะไรที่จะมา เอ๊ะ จะพูดอะไรเพื่อนๆฟังเลยเนาะ ชีวิต มันได้ออกมาเดินเล่น อย่างนี้มันก็ดีเนาะ ดีหน่อย คือมันก็เราได้ออกกำลังกาย หมอเขาก็บอกให้เราตากแดดเยอะๆ หมอก็ให้ตากแดด เพื่อได้รับวิตามินดี เพราะว่าร่างกายมันขาดวิตามินดี แล้วก็กินวิตามินซีกินวิตามินดี วิตามินแคลเซียมที่หมอเขาจัดมาให้จากโรงพยาบาล บำรุงกระดูก ว่าเราไปให้ที่ไปให้คีโมแล้วร่างกายมันรวนน่ะ จากคนที่เคยสุขภาพดี ก็มันรวนทุกอย่างในร่างกาย เม็ดเลือดต่ำเม็ดเลือดแดงเม็ดเลือดขาว แล้วก็ภูมิต้านทานเรามันก็ต่ำ มันต่ำลง กระดูกก็ไม่ค่อยดีแล้ว มันก็เป็นผลจากการให้คีโม ทุกอย่าง ตอนนี้ก็อยู่ช่วงที่ว่าหมอติดตามผลการรักษา จบการให้คีโม ให้คีโมไป16ครั้ง คีโมน้ำเขียว คีโมน้ำแดง4ครั้ง น้ำเขียวกับน้ำแดง ให้พร้อมกัน ก็เป็นมะเร็งระยะ 3 มะเร็งเต้านม แต่ไม่แพร่กระจาย ก็ยังรอผลตรวจ ตับ ตรวจปอด รอเอ็กซเรย์ซาวดู ถ้าผลการตรวจดี หมอนัดห่างๆ แม่พรก็จะได้กลับไปเที่ยวเมืองไทยแล้ว ได้กลับไปเยี่ยมบ้านแล้ว สักเดือนหนึ่ง เพราะว่าไปนานไม่ได้ ถ้าเกิดว่าหมอเขา ถ้าเกิดว่าเป็นอะไรอย่างเงี้ย คือค่าการรักษาที่นี่ก็จะฟรีทุกอย่าง ก็จะมีเราจ่ายบางอย่าง ตัวยาบางอย่างเราก็จะจ่ายถูกลง ถูกน้อย เขามีที่นี่เขามีโครงการคนที่เป็นรักษามะเร็ง มีฟรี ขั้นตอนการรักษาฟรี อย่างผ่าตัดเนี่ยก็ หมื่นกว่า ผ่าตัดค่าผ่าตัดหมื่นกว่ายูโร เราก็จะจ่ายอยู่แค่100แล้วค่ายาเนี่ย ค่ายาที่กิน 3 เดือน เอ้ยกิน1 เดือนเนี่ย1 ปี กล่องหนึ่งก็5,000 กว่ายูโร เราก็จะจ่ายอยู่แค่10 กว่ายูโร ค่ารักษาพยาบาล บางอย่างก็จะฟรี บางอย่างเราก็จ่ายเล็กนิดหน่อย ก็โชคดีไป ที่แม่พอก็เลยไม่ค่อยได้ ไม่อยาก คือไม่อยากที่จะไปรักษาเมืองไทยเราเนาะ เพราะว่าก็เราก็ไม่ใช่คนมีเงินอ่ะ เราไม่ใช่คนมีเงินบอกตรงว่าเป็นครอบครัวที่จนอ่ะ ครอบครัวที่ยากจน ที่นี่นะ สามีเราก็เป็นคนที่ได้เงินเดือนเกษียณเงินเดือนก็ไม่เยอะเนาะเราก็ได้พอแค่พออยู่พอกินไป หมุนเวียนค่าเช่าบ้าน ค่าน้ำค่าไฟ หมุนเวียนไปแต่ละเดือน แล้วก็ประหยัดเท่าที่เราจะประหยัดกันได้ มีอะไรเราก็กินแม่พลอยก็จะเป็นคนที่โชคดีหน่อยที่พอกินง่าย แล้วก็เป็นคนไม่ได้ช้อปปิ้งไม่ได้ชอบช้อปปิ้งอะไรอย่างเงี้ยมีอะไรก็กินทำอะไรทำกับข้าวก็ทำตามที่เราวัตถุดิบที่เรามีก็ไม่ได้ไปสรรหาอะไรที่มันเกินฐานะตัวเอง อยู่แบบง่ายๆ ใช้ชีวิตง่ายๆ เมื่อก่อนที่แม่พรมาอยู่ใหม่ๆแม่พรก็ทำงานทำความสะอาดบ้านทำวันละ4 ชั่วโมง พอช่วงนั้นก็ตอนที่มาอยู่ใหม่ก็เรียนด้วยทำงานไปด้วย ก็ทำมาได้3 ปีแม่พองมีปัญหาเรื่องฝ่าเท้า กระดูกมันงอกที่ฝ่าเท้าแล้วฝ่าเท้าของแม่พรมันแบนน่ะ มันแบน แล้วก็ที่เราวิ่งเวลาขึ้นรถผิด เราก็ต้องไปจอด แล้วเราต้องวิ่งไปที่เขา ป้ายรถเมล์อีกที่หนึ่งอะวิ่งวิ่งวิ่งทุกแทบทุกวันนะวิ่งบ่อยๆเนี่ยมันจะเจ็บฝ่าเท้า มันกระดูกมันงอก ก็เลยทำงานไม่ได้ก็เลยเลิกทำ ก็อยู่บ้านเฉยๆ ก็ก่อนจะป่วยแม่พรก็ทำงานกับเพื่อน เพื่อนคนไทยด้วยกันไปทำสวนให้เขา รับจ้างทำสวนปลูกผัก เขาปลูกผักขาย ก็ไปช่วยเขาทำ ช่วยเขาไปทำได้ไม่นานแม่พรก็ป่วย ก็เลย ชีวิตมันจะได้สบายเนาะ เพราะคนไม่ทำงานนะคนสบาย คนทำงานคนลำบาก พูดเล่นๆสนุกสนุกเนาะ เดี๋ยวแม่พรไปเดิน ไปที่ท่าน้ำเดี๋ยว ไปดูอีกไกลนู้นดูอีกไกลอยู่ ตรงนี้มันน่าจะมีที่ออกกำลังกายนะเนี่ย แต่จริงก็มันก็ออกได้เนาะเนี่ยเนาะเนี่ย มันก็ออกได้อยู่นะ โอ้ พอออกได้อยู่ ถ้ามันมีสายจับก็ดีนะเนี่ย ช่วย ขาเนี่ยมันแข็ง เดี๋ยวไปต่อดูก่อนว่าได้กี่นาที ไป เดินไปต่อ แล้วมีชิงช้าตั้งสองสามอันเนี่ย ไม่ต้องคิดจะกลับบ้านเลย มานี่ เสียงกา กาที่ตัวใหญ่ใหญ่ โอ้ยเห็ดเยอะแท้